ลวกยอดตำแยฝรั่งค่ะ กินกับป่นค่ะ ป่นปลา ป่นแบบอีสานบ้านเฮาเลยค่ะ ต้มพริก ต้มปลา ใส่น้ำปลาร้า สาวน้ำฝนเพิ่งเลิกงานมาค่ะ บ่ายโมง ปกติก็ต้องแวะบ้านแล้วค่ะ สิพาไปเก็บผักค่ะ นี่เป็นคลอง ตรงนี้สาวน้ำฝนพาน้องหมามาย่างซุมื้อค่ะ มากับน้องหมามันเก็บบ่ได้เนาะค่ะ เพราะต้องดูแลน้องหมานี่เข้าไปในป่า ขวาข้างหน้าสิเป็นป่าค่ะ ห้ามรถเข้าค่ะ นี่ สวัสดีค่ะ สุผู้สุคน คุณพ่อคุณแม่ ลุงป้าน้าอา พี่ๆ เพื่อนๆ น้องๆ นุ่งๆ ค่ะ มาพ้อกับสาวน้ำฝนอีกแล้ว สาวบุรีรัมย์ในเยอรมันค่ะ ตอนนี้ประมาณบ่ายโมง 17 นาทีค่ะ เลิกงานมาแล้วค่ะ ขอสาวน้ำฝนพักเหนื่อยก่อนเด้อค่ะ บ่ทันได้กินข้าวค่ะ ขอกินกล้วยก่อน ค่อยสิพาทุกคนเก็บเนาะค่ะ ชุดกับเนี้ยเป็นชุดเฮ็ดงานอยู่ค่ะ นี่ค่ะ รถประจำตำแหน่ง <laughs> ป่าตำแยฝรั่งค่ะ ถ้าถืกผิวหนังนี่แสบจี๊ดๆๆ เลยล่ะค่ะ ทั้งแสบทั้งคันค่ะ เจ็บพร้อม นี่ค่ะ ใบตำแยฝรั่ง เป็นสมุนไพรเด้อค่ะ เยอะเยอะหลายอีหลีค่ะ ถ้าถืกผิวหนังนี่แสบแจ๊ดๆๆๆ เลยค่ะ ใบมันเริ่มแก่แล้วค่ะ นี่ค่ะ ใบอัน ตำแยฝรั่ง สาวน้ำฝนสิมาลวกกินกับป่นค่ะ ป่นปลา ล้างก่อนค่ะ ปลอดสารแน่นอนค่ะ เพราะว่า ใบเป็นหูจะวอเจแวอยู่ค่ะ น้ำเดือดแล้วค่ะ ใส่ลงไปนี่ค่ะ ตำแยฝรั่งค่ะ ได้แล้วค่ะ ลวกยอดตำแยฝรั่งค่ะ มาค่ะ ไปเก็บมาแล้วก็มากินเนาะค่ะ นี่ค่ะ ยอดตำแยฝรั่ง มามุย เป็นสมุนไพรเด้อค่ะ คนอยู่นี่เพิ่นสิมาต้มเป็นชาค่ะ บ่มีรสชาติอิหยังค่ะ กินกับป่นค่ะ ป่นปลา ป่นแบบอีสานบ้านเฮาเลยค่ะ ต้มพริก ต้มปลา ใส่น้ำปลาร้า กระเด็น บ่มีรสชาติอิหยังอีหลีค่ะ สิว่าคือผักขมก็บ่แม่นค่ะ ผักขมมันยังมีรสอยู่ กินเข้ากับป่นปลา อีหลีอีหลอบ่มีหยังค่ะ มีแต่ป่นปลา กินมือมันแซ่บเนาะค่ะ สิมืดๆ สาวน้ำฝนขออนุญาตเปิดไฟแป๊บนึงนะคะ คล้ายๆใบหม่อนล่ะค่ะ สาวน้ำฝนว่า ถ้าผู้ใดเคยเก็บใบหม่อนมากินเนาะค่ะ มาลวก หรือว่าต้มใส่ไก่ สาวน้ำฝนขออนุญาตกินไปจนอิ่มพู้นแหล้วเนาะค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปสาวน้ำฝนค่ะ มาพบมาพ้อกับสาวน้ำฝนในคลิปวิดีโอหน้า ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้ค่ะ จะได้มาพบมาพ้อกับสาวน้ำฝนค่ะ ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในทุกๆมื้อค่ะ สวัสดีค่ะ